ก่อนหน้านี้ครับ ก็จะใช้คู่กันครับ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด เราก็จะเจาะครับสวัสดีครับพบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาทำ สูตรฮอร์โมนไข่นะครับ เอาไว้บำรุงพืชผักของเรานะครับ เร่งการเจริญเติบโตของผักครับ เร่งดอกเร่งผลครับ ส่วนผสมก็จะมีไข่นะครับ ไข่สีฟองแล้วก็ อันนี้เป็นนมเปรี้ยวครับ อันนี้จะเป็นผงชูรสครับ แล้วก็น้ำตาลครับ แต่ผมจะใช้เครื่องปั่นนะครับ ในการปั่นส่วนผสมให้เข้ากันครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้มือนะครับตีเอาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องปั่นก็จะสะดวกกว่าครับ เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมกันครับ ใส่ไข่เข้าไปก่อนครับ จะใส่ทั้งเปลือกไปเลยครับ ต่อไปก็ ใส่นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยว1 ขวดครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะครับ ก็ผงชูรสครับ 3 ช้อนกันครับ ครับจากนั้นเราก็มาปั่นส่วนผสมให้เข้ากันครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราใช้เครื่องปั่นครับเปลือกไข่ที่เราใส่เข้าไปครับเขาจะละเอียดดีครับ เปลือกไข่จะเป็น ปุ๋ยเพิ่มแคลเซียมให้กับพืชผักอย่างดีครับ จากนั้นเราก็มาเทใส่ขวดครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับฮอร์โมนไข่ของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะหมักไว้3วันครับเพื่อจะเอาไปใช้ได้ครับ ก็จะมีฮอร์โมนนมสดครับอีกตัวหนึ่งที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ครับก็จะใช้คู่กันครับ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด เราก็จะเจาะฝาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราหมักไว้ครับก็จะมีแก๊สครับ แก๊ส ดันขวดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาดันแรงอาจจะตอนเปิดอาจจะ กระเด็นได้ครับ ฝาขวดครับ แล้วก็เจาะรูไว้ครับใช้เข็มเจาะรูไว้แล้วก็ มันก็คลายเกลียว ขันไม่ต้องแน่นครับ ก็ไปลองทำดูครับ ฮอร์โมนไข่ครับ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดครับไปย้อนดูได้ครับคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้ครับ ครับก็จะเอารด มะเขือเทศนะครับที่เราปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกติดลูกแล้วครับ ก็จะบำรุงให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็รดพืชผักของเราด้วยครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ลองทำกันดูครับฮอร์โมนไข่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ